ก็ดีค่ะเพื่อนเก็จะมาหั่นขนมปัง I would like to tell you this bread when you make it how to leave it overnight if you want to have a good taste leave it at least 24 hours but I have 36 hours <laughs> okay นะคะจะบอกเพื่อนเว่าถ้าทำขนมปัง Hole Wheat นะคะในลักษณะนี้ก็เอาไว้อย่างน,น้อยๆ24ชั่วโมงนะคะ แต่ว่าตัวพี่เองเอาไว้36ชั่วโมง <laughs> โดนสามีจิกหลายรอบแล้วค่ะ <laughs> ยังตะกี้นี้ก็บอกฉันยังไม่ได้ยินเสียงเครื่องตัดเครื่องหั่นขนมปังเลย <laughs> บอกแกบอกว่ารอแป๊บเดี <laughs> ๋ยวจะได้ยินเดี๋ยวนี้แหละ uh, my husband uh, nag at me that he haven't heard the machine the sliding machine and then I told him You will hear in a couple of minutes. <laughs> let's go let's get started ก่อนอื่นตั้งความหนาไวท้ที่เอ่อที่เก้าครึ่งนะคะแล้วก็นะคะแก้ดูเลขเก้านี่ก็คือลูกศรเนี่เป็นสิบแล้วกลับมาที่เลขเก้าครึ่งนะคะ Is it too thin or too thick? You want it thicker? Just probably a little bit. No, that's okay. Thicker? About thinner? thinner? Mm -hmm. No, that's about right. Thinner? No. No. Picture. <laughs> <laughs> justine a ใช่เอจัสเครื่องที่9 n ละครึ่งสามตอนเอาขนมปังใส่พิม์ใส่ใส่แม่พิมนะคะาไม่ได้กดลงให้ให้ให้มันไอนี่และแล้วมีช่องว่าง so when I put the dough in the in baking pan I didn't push to attach I leave the gap I didn't know So, next time won't happen again. I try not to have it again like this. Thank you อันนี้เป็นส่วนที่เป็นมอเตอร์นะคะก็จะพยายามไม่ให้น้ำเข้านะคะพยายามตรงนี้ก็คือเป็นส่วนที่น้ำจะสามารถเข้าไปในมอเตอร์ได้นะคะ This is the part where the water can get in and this one also the water can get in here น้ำก็สามารถเข้าตรงนี้ได้ด้วยเพราะฉะนั้นเวลาล้างนะคะระวังนิดนึง แต่เราสามารถทำความสะอาดได้ค่ะทีฉันจะใช้วิธีโดยใช้ผ้านะคะพยายามไม่ให้น้ำเข้าไปข้างในแต่ว่าตรงนี้มันต้องสะอาดนะคะก็จะเช็ดเอา so I wipe here and I come to this section a lot <laughs> it I can say a very good design good thinking designer very very understand. เราจะไม่ใช้อันนี้เป็นสกอตอันนี้เป็นสกอตไบรท์ที่มาจากเมืองไทยนะคะ This is from Thailand. It's scraped out very, very good, very sharp. So I don't use. I use a sponge side. and this machine it come with the house we said as a joke we bought a machine and then we got free house <laughs> นี่าก็ก็ reg, เขาเรียกอะไรอะ่ะเล่นมุกเล่นมุกประมาณว่าซื้อซื้อเครื่องสไลด์ขนมปังแล้วได้แถมบ้าน <laughs> ขนมปังตัวนี้ไม่ได้ใช้น้ำมันค่ะก็ไม่จำเป็น Fat. so the ingredients doesn't have cooking oil or butter too much in the ingredients so i don't use a dishwasher just use plain water คุณเ s ็นไหมฉันจะให้คุณใช้เวทม at ร์ดูนั่น at นั่นดูนั่นเห็นไหมคะโอ้นี่ค่ะนั่นก็คือเศษแป้งขนมปังนะคะเรียบร้อยนะคะสะอาดแล้ว so it is clean มันก็ยังมีตรงนี้อีกหน่อยนึงค่ะ i t s have a little bit of this section. Okay, got it. เรีบร้อยนะคะก็เอาผ้าซับออกใบมีดนี่ค่ะ <t ap> เราจะเอากลับเข้าคืนกดตรงนี้นะคะโซปรเซียอีโวโอเปนับทูฮอลล์มัคเชอร์อีสเก็ตล็อกอินนี่และล็อกอีสในนี่น i s คือล็อกพอให้มันได้ตำแหน่งที่ต้องการแล้วนะคะหมุนให้ได้ตำแหน่งที่ต้องการนะคะจากนั้นเราก็บิด ไปข้างหน้าแล้วก็กดนะคะ uh, าใบมีค่อนข้างคมมากๆค่ะระวังนิดนึง This is very sharp. Be careful and doesn't have anything to cover up either. So this is cover the blade because this side, as you see, this one. บริเวณนี้ค่ะมันเรียบสนิทนะคะก็ไม่เชิงสนิทสัทีเดียวแต่ค่อนข้างค่อนข้างที่จะสนิทนะคะนะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าไม่แย่จริงๆเราก็ไม่มีโอกาสที่จะโดนมีดบาด So if you are not is not in a worst case you won't be able to get cut but here you see the gap is quite big this is I set it up at nine and a half millimeter. So then I will make I will cover totally make it zero. Then you will see the blade completely is not in dangerous so you won't get cut. And here for sure you won't get cut. อันนี้ก็คือเครื่องหั่นขนมปังนะคะเกิทันนะเยอะมากับบ้านค่ะ It is raining heavy rain Yes it is Tada So you want to take it Let's break apart Okay ตกใจนะคะโทสเตอร์นี่มันอ่ามันกีป่ปีแล้วเนี่ยสิบกว่าปีแล้วมั้งไร์นี่ว <Wow. S 1> มัน <Wow. S 1> เจอความร้อนนะคะไอโครมหรือสเตนเลสเนี่ยฮะร้างไม่ออกก็เลยก็เลย <laughs> เลิกลองความตั้งใจที่จะทำความสะอาดนะฮะ so this is difficult to clean it up so I give up to clean it เสร็จแล้วขนมปัง ทีนี้เดี๋ยวก็เอาไปใส่ถุงนะคะแล้วก็ไปใส่ช่องแช่แข็ง Then I I'm going to put in plastic bag ักหลุดลุยราการ้ย